กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม THTNOOB TV คลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูจุดฟาร์มเงินของผม แล้วก็จุดที่ผมอยากจะลองไปฟาร์มดูนะครับผม ซึ่งไม่เป็นการเสียเวลาเราไปกันเลย ซึ่งเรือที่ผมจะใช้เดินทางก็เรือคันนี้แหละ มันเร็วที่สุดแล้วที่ผมมี แต่ว่ามันแหลกที่สุดแล้วที่ผมมี ก็เกาะแรกที่ผมจะพาไปก็จะเป็นเกาะที่ผมใช้ตกปลาตกหา กระเบนยักษ์เมนดาเรนนะครับผม ที่จริงมันชื่อว่าเมนตาเรนนะแต่ผมชอบเรียกเมนดาเรนไม่รู้ทำไม ผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับผมซึ่งเรือผมก็แว้นเกินอะนะ ก็เกาะนี้ก็ เป็นเกาะที่ฟาร์มเงินดีเลยนะเพราะว่ามันจะมี พวกปลาฉลามพยาบาลแล้วก็มีโอกาสที่เราจะตกได้ เมนตาเรนนะครับผมซึ่งตัวหนึ่งก็ขายได้ 2,000 ขึ้นนะ ผมแนะนำให้ ตกแถวๆที่มันขึ้นแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะตกตรงไหนก็ได้นะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมทำคลิปก่อนหน้านั้นผมก็ไม่ได้ตกตรงนี้นะผมตกตรงนู่นน่ะ ตรง แป๊บนึง แป๊บนึงนะตรงนู้นครับตรงที่เป็นศาลา ซึ่งตรงนี้เป็นปลาแองเจิลนะแต่ว่าเอาจริงๆที่ผมตกไปผมไม่เห็นได้เลย แล้วก็ไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า ผมก็ได้มาถึงอีกที่แล้วนะทุกคนแล้วก็เหมือนว่าเรือผมจะอับปางไปเรียบร้อยแล้ว ที่ตรงนี้ก็ที่จริงทุกคนก็จะไปตกกลางทะเลตรงไหนก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำว่าให้มาตกแถวๆที่มัน เป็นสระน้ำน่ากลัวดีกว่า ว่ามันจะเจอพวก ปลาไอ้อีเวนต์หรืออะไรด้วยซึ่งผมเคยตกได้ที่นี่แล้วก็ได้ปลาในตำนาน2ตัวนะ ซึ่งผมลองเอาไปขายดูก็ได้ 5-6,000 อยู่นะครับผมแต่เป็นที่ที่ได้น้อยกว่าตรงอ่าวอันนั้นนะ อ่าวที่ได้ กระเบนยักษ์เมดาเรนนะครับ ก็สำหรับคนที่อยากได้ปลาหลากหลายอะนะผมก็แนะนำตรงนี้เลย ผมก็จะเอาเรือผมขึ้นยังไงนะทีนี้ ดูกันว่าจะได้ปลาอะไร โอ้ แล้วเราก็ไปที่ต่อไปกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกาะนะครับผม ที่สามารถ ฟาร์มเงินได้นะครับซึ่งเรืออับปางอีกแล้ว ผมไม่เข้าใจจริงๆว่ามันเป็นบั๊กอะไรอะนะ เป็นบ่อยมากเลย เป็นเกาะที่ เราต้องมีเบ็ดแม่เหล็กนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ซื้อนะ เป็นเกาะที่ ผมเห็นว่าคนรู้จักผมเขามาตกตรงนี้แล้วก็ฟาร์มกล่องนะครับผม ก็จะตกได้กล่องแล้วก็กล่องเหมือนจะขายได้100กว่าบาทนะ ก็มันเป็นเกาะที่สำหรับคนที่อยากได้กล่องอะนะซึ่งผมไม่ค่อยอยากตกเท่าไรเพราะผมไม่ได้ต้องการกล่องอะไรขนาดนั้น แล้วก็ผมอยากอะไรที่อยากจะตกได้ปลาพวกปลาตำนานอะไรพวกนั้นมากกว่า การตกได้แต่กล่องมันรู้สึกไม่ใช่แนวทางของผม งั้นเราก็ไปที่ต่อไปกันเลยครับผม ก็มาถึงแล้วนะทุกคน ซึ่งผมก็หลงทางอยู่ตั้งนานกว่าจะเจอ เรือผมล่มอีกแล้ว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถ้ำใต้น้ำนะครับผม ซึ่งเป็นการอัปเดตใหม่นั่นเอง เป็นสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่ แน่นอนครับว่าปลามันแพงอยู่แล้วตรงนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลงไปนะ ผมก็ว่าจะลองลงไปตกดู ซึ่งผมขอใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะ โอ้มืดมากเลย ส่วนตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าฝั่งนู้นเขาให้ซื้อของ ส่วนฝั่งนี้เป็นถ้ำเอาไว้ตกปลานะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ทำคลิปสอนลงมานะ ผมมาเพื่อจะบอกว่าจุดไหนเป็นจุดฟาร์มเงินนะ ผมก็ได้มาถึงแล้วนะทุกคน ซึ่งอากาศออกซิเจนผมเกือบหมดนะครับ เพราะว่าผมหลงทาง ไอการที่ผมหลงทางนี่แบบเป็นเรื่องปกติมากเลย เพราะเหมือนมีคนตกอยู่ด้วยนะ เนี่ยทุกคนตรงนี้ที่อะไรนะ ที่ผมเห็นเขาตกกันนะ เนี่ยตรงนี้แหละ ปลาโจรเนี่ยนะประเด็น ซึ่งปลาแถวนี้แพงมากครับผม ตัวหนึ่งถ้าเราใช้เบ็ดดีๆตกก็เป็นหมื่นเลย ซึ่งผมว่าจะลองมา AFK ตกสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ เผื่อจะได้ปลาดีๆ แล้วก็มีจุดเห็นมีจุด save ด้วยนี่ ไงจุด save อยู่ตรงนี้ และอีกที่หนึ่งนี่ผมเจอแต่ว่าไม่เคยจะทันนะครับผม ก็เป็นพวกน้ำวนทั้งหลายนะครับผม ซึ่งผมไม่มีรูปให้ดูนะ ว่าผมแคปไม่ทัน แล้วไปถึงกำลังเลี้ยวเรือก็หายนะครับผม เพราะเรือผมมันค่อนข้างวงเลี้ยวเยอะนะ เพราะตรงนั้นจะได้เป็นฉลามตัวใหญ่ๆนะครับผม ซึ่งผมเคยตกได้รอบนึงแต่มีคนขอผมก็เลยให้เขาไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ให้ผมนะครับผม บ๊ายบายครับผม